เอาล่ะสวัสดีครับ ผมตินนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับผม คลิปนี้ผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับ เพราะว่าผมเอ่อขี้เกียจเปิดนะครับ ผมเลยเปิดไมค์อัดเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมนะครับ เพราะว่าผมเปิดไมค์อยู่ผมอ่านในโทรศัพท์นะครับ แต่ผมถ้าผมถ่ายเสร็จผมน่าจะได้ยินเสียงเกมแหละเพราะว่าน่าจะเข้ากันนะครับผม ถ้าเสียงขัดข้องก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็จะมาต่อกันเลยครับผม let's go เอาละครับทุกคนก็กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ใส่ไปเสียบสายชาร์จแป๊บนึงมา นี่ครับผมจะรีวิวให้โอ้ยฮึบฮึบฮึบนี่ผมไล่ลง mod มาใหม่เพิ่มเลยนะหลาย mod เลยก็แปดเก้า mod แล้วก็ต่อเติมบ้านเพิ่ม ก็เยอะอยู่นะครับทุกคนอ้าวตกโอ้ก็เล่นมาเจ็ดสิบกว่าวันแล้วก็ตาม อี พี ที่แล้ว อันนี้ก็ได้จากไหนวะ ผมผมเล่นไปนะเจ็ดสิบกว่าวันตอนตอน อี พี แล้วประมาณวันที่หกสิบแปดหกสิบเก้าเนาะตอนนี้วันที่เจ็ดสิบหกแล้วครับทุกคน ก็โทเทมเนาะกรอมีแบบโรมีนที่ผมได้มานะ อืม ก็เมื่อเธอชาร์จผมก็ได้มาอีกแล้ว คือผมไปสำรวจนิดนึงแหละ แล้วก็ได้มาอีกนะครับทุกคนพารีวิวบ้านนะครับผม รู้สึกเปลี่ยนมอดเป็นขอบขาวนี่สบายตาขึ้นเนาะ นี่สร้างประตูเหล็กมาด้วย ฟ้าผมนะครับผมนี่ก็เป็นวิลเลเจอร์คนเอ้าวิลเลเจอร์คนเดิมนะครับผม ก็จะเป็นพืชฟาร์มสวนผักตั้งนานแล้วนะครับผมผมก็ได้รื้อถอนออกไปแล้ว อันนี้ก็น้ำมอดน้ำใสครับผมนี่ ผมได้นี้มาด้วย เออผมได้ Enchant Infinity มาก็ถือว่าโชคดีเหมือนกัน ลูกแกะสองสามตัวปึ๊บปึ๊บโอ้ยนี่เออเปิดไฟนะครับผม เท่จัด เดี๋ยวไปดูดีกว่าคลิปที่แล้วที่ผมเจอมันชั่นครับผม ก็ได้โทเทมมาเนาะถือว่าโชคดีไปไม่ต้องไปลงเลทเฮ้ย เราตอนนี้เราสำรวจแล้วเหรอ สำรวจตอนไหนวะ เออลูกชิ้นเดียน เอาคนเก็บมาไหม ไม่จำเป็นหรอกเนาะหรือจำเป็นครับทุกคน ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่รู้สิ หนูค่ะ อี พี โอ้โห เท่เลยครับทุกคน ทุกคนครับ ผมพยายามจะพูดเสียงดังให้มันได้ยิน โอ้ย อะไรกัดคอวะเนี่ย ได้เวลาที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับผม ก็ถือว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเนี่ยลงมาใหม่ mod ที่มันถือไฟข้างซ้ายครับ นี่ ว่าคงไม่ใช่เพราะว่า ไม่คงไม่ได้ใช้ถือข้างซ้ายเพราะว่า มันมันเนี้ยสามารถ เวลาเราไปไหนเนี่ย แสงสว่างจะอยู่ทั้งรอบตัวเราหมดเลยนะครับผม คือสมมติ ผมอยู่ที่ที่มืดๆเนี่ย รอบตัวผมก็สว่างเพราะว่าไม่ต้องแต่ไม่ต้องตักไม่ต้องปักท็อตเพราะว่า ผมลง mod นี้นะครับผม เพราะว่ามันเป็น mod ที่แบบ นี่ดูโอ้โหเป็น mod ที่ ที่ เอ่อ ดีนะครับ ถือไฟข้างซ้ายได้แล้วก็ทำให้ตัวเราสว่างตลอดเวลา ก็ mod เนี่ย mod ที่มีเกาะข้างกายเนี่ยผมก็ จริงมันบั๊กนะครับผม ผมเลยปรับให้มันได้แบบนี้ นี่ถ้ำถ้ำเล็กน้อยๆนี่ทุกคนเห็นไหมเห็นแสงไหมนี่ อ้าวเป็นน้ำเหรองูน้ำก็ใสเกิน ลาพิษ มันเจอลาพิษอะไรในนี้เนี่ย โอ้ขุดยากด้วย โอ้ แต่ว่าลาพิษก็สวยขึ้นเนาะ นี่ลาพิษอีกแล้ว ไปหุ้ย ได้เยอะจังเลยทีนึง เออ ขึ้นมา นี่โหนี่เที่ยวเลยเว้ย นี่นะทุกคนน้ำใสเกินทุกคนดูดิใสจนอันตรายเอ้ยทำไมมันได้เยอะจังอ่ะ นี่ผมไม่ได้ลงมาที่มันได้เยอะนะผมอันนี้ผมสาบานได้ผมไม่ได้ลงมาที่มันได้เยอะเออแล้วมันได้เยอะกว่านี้ปกติแต่ผมเจอเยอะนะเมื่อกี้มันก็จะน่าจะได้เยอะเนาะ มันทำไมมันลอยอ๋อ ทีนี้ก็น่าจะสบายชิวๆครับผมไม่มีอะไรมากนะ โอ้โหใช้ชีวิตเสี่ยงเกิน เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อมันอยากได้แอปเปิล enchant จังเลยครับทุกคน บ้านผมหมดเลยเนี่ย safety เลยครับผม ปลอดภัยมาก creeper มาระเบิดก็มันอาจจะระเบิดนิดนึงนะแต่ว่า นี่ creeper พูดถึงก็เจอเลย ดูดูดูท่ายิงดูท่ายิง ช้าช้าพลังใช้พลังโอ้ ชุบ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  นี่ครับเดี๋ยว ขึ้นไปดีกว่านะ แล้วผมว่าจะทำหอพักคารเอาไว้ยิงนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวก่อนเก็บของก่อนครับทุกคน โอ้โหทุกคนดูเห็นก็รู้ว่ามีแต่ redstone อันนี้ผมได้มาอย่างไงผมก็ลืมนะ เออลืมเก่งจริงๆเลยนี่ผมก็ได้มาไงเหมือนกันนะ ผมเอาเพชรสร้างมาดีครับทุกคนผมถ่ายเสร็จผมน่าจะนอนเลยนะครับค่อยตัดคลิปพรุ่งนี้โอ้ย โอ้ท่านอนนะครับ อ๋อทุกคนไป เฮ้ยลงถ้ำต่อเนาะ ธนูใกล้พังแล้วเดี๋ยวหาวิธีซ่อมธนูดีกว่าไปแล้วกัน ลงถ้ำหลังจากไม่ได้ลงมานะครับหลายวัน อาร์ จี บี สวยนะทุกคนเอาเอา เออเอ็กจากไหนอ๋อผม แอล เอฟ พี มาจากการ เอ่อขุด ทุกคนครับ อืม ได้ยินเสียงกูไหมเนี่ยจอก เอาละครับทุกคนเรามาถึงแล้วนะครับ โอ้ยผมอยากรู้ว่าเฮ้ย จริงคุณนุ่นครับ คือจะบอกว่า เห็นตรงนั้นไหมครับผมได้ลองขึ้นสำรวจแล้วนะครับ แต่ผมว่าจะลองขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแต่ผมต้องหาวิธีต่อตัวขึ้นไปก่อน เฮ้ย โอ้โห ลงลงยังไงวะ เพื่อจะ อืมไหลไปตามคนอื่นเขาบ้าง ผมสำรวจแค่ขึ้นมานิดเดียวครับเห็นไหมผมปักท็อตนิดนึงผมก็ไม่ได้สำรวจเยอะ จะลองสำรวจอีกที ไม่มีอะไรโอ้ น่ากลัว มีหลายทางเลย นั่นแหละ โอ้ โอ้ย โอ้ทางไปเนี่ยโอ้ซอมบี้ อุ้ยกล่อง อืม อุ้ยเจอทาง โอ้ยเจอทางใหม่ครับทุกคน อุ้ยเหล็กเต็มเลย สูงขนาดนี้ไม่น่าเจอเพชรนะ โอ้ยทุกคนครับ ผมรู้สึกปวดหลังมากเลยนะครับเนี่ย รู้สึกเหนื่อย อ้าวเป็นน้ำหรอกเหรอ อ๋อนี่ไงโอ้โห ทางคุ้นๆเนาะ เออเออนี่ cobblestone สวยมากเลย ลาวา เหมือนเคยมาแล้วเนาะ เออ อี พี ที่แล้วไง อี พี ที่แล้วของที่แล้วนะครับ ขอคุณเหล็กหน่อยอุ้ยเหล็กเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหรวยเหล็กจริงๆเลย เดี๋ยวดูกล่องก่อนไปดูกล่อง เคยมาป่ะเนี่ยอืมเคยมาเลยเหมือนเคยมานะครับลืมแล้วมั้ง ไม่รู้มาตอนไหน ตอนที่ผมทำ โอ้ย creeper อ๋อโอ้ย ถอยก่อน จะได้ไม่มีมอนโอ้ ลาพีชนี่ครับ ผมไม่มีเลยขอแค่เราทองมา เอามามาหน่อย มีเอ่อ หมดแล้วเนาะ นั่น เอาไป เดี๋ยวดูกล่องก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บอีกทีนะครับกล่องเก็บไปยังโอ้ยอุ้ยแอมทอง ไม่มีเพชรสักก้อนเลยแต่ว่าเหล็กเยอะมากอู้นี่ไงโอ้โหพูดถึงก็เจอเลยนะครับเหล็กนะครับ อุ้ยเจอสองก้อนโอ้ย ก็ดีนะเจอเหล็กอะ โอ้ยดีจี เออเจอเหล็กเอ้ยเจอเพชรสิเออ เมื่อกี้พูดผิดนะ คลิปนี้ก็สบายสบายครับผม โอเค นั่งดู ตอนกินข้าวนะแก้เบื่อ โอ้ย ไม่มีอะไรหรอกเออคลิป คลิปที่แล้วเนี่ย ที่ผมเจอที่ผมหลงทางครับที่ผมหลงทางผมไปดูช็อตหนึ่งก่อนผมเข้าไอ้ไอ้ถ้ำอ่ะ ผมเห็นผมเห็นอะเพชรอะมันอยู่บนเนี่ย มันอยู่ตรง ตรงอะไรนะครับมันเอ่อตรงนั้นน่ะนั่นแหละ ซึ่งผมเห็นตอนที่ผมตัดอะผมก็เห็นเฮ้ยทำไมไม่เห็นเพชรทำไมคิดว่าตัวเองเอ้ยทำไมตัวเองไม่เห็นวะตอนแรกผมไม่เห็นจริงๆนะผมผมพูดจริงเลย โอ้ รู้สึกว่า วิ่งมามายังไง ขึ้นมาสิหนู ขอโทษ โอ้ยรู้สึกปวดหลังมากเลย ใช้นี่ดีกว่าโอ้ย creeper เก็บทองก่อน โอ้ย กลัวอะไรอีกเนี่ย อ่ะไปดีกว่าโอ้จะได้สำรวจมันยังไงเนี่ย โอ้โห เปิดดักทางนะครับ creeper วิ่งไวมากเลย skeleton skeleton โอ้ย โอ้จะได้สำรวจตอนไหน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตกใจเบิร์ดตกใจเบิร์ดมาสิมาสิ Enderman เหรอ Enderman เหรอ Enderman โอ้ยมัน Enderman เหรอฮะ มาดิ เรามีเกาะสะท้อนนะเว้ย Enderman โดนนั่น มันเยอะจริงๆ โอ้โหโอ้ my god ใจเย็น bro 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 นายใจเย็นได้ นายใจเย็นได้ โดนโดนมาละ ขอชุดหน่อย เออลองหน น้ำยาร่องหน อือหือ ไม่มีใครเห็นเรา โอ้ยติดสโลว์อะ โอ้ยเคลียร์ของก่อนรู้สึก เหนื่อยมากเลย ของฟูแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ กด บี ทำไมเนี่ย โอ้ยสำรวจจริงๆจังๆฮะ เอ้า ไหนโอ้โหสโลว์ ห้าสิบวิ โอ้ยดีนะตกไม่ตกลงไป ตกไปมีหวังเอ่อตุยแน่ อุ้ยทอง เฮ้ยตอนนี้ โอเค ไม่มีอะไร ทางนี้ล่ะ ทางนี้หรือเปล่า โอเค โอ้ย หลอกให้ตาย สุดท้ายก็ไม่มีอะไร ยังไง เดี๋ยวนะครับทุกคน ฮึบ ฮึบ โอ้โดดลงทางไหน โอ้โห จุกเลย นึกเอาของไปเก็บก่อน โอ้ย อ๋อ ท่านอนก็แปลกๆนะครับทุกคน ที่สำหรับคนที่ได้รับชมคลิปของผม โอ้ย ทางไหนเนี่ยกู โอ้ โอ้ ไม่มีบล็อกเลย ไปล้างดีกว่า เดี๋ยวผมจะได้ยินเสียงอันน่าขนลุกแล้วนะครับ แล้วผมปิดเสียงเกม คือผมเปิดไมค์แล้วมันมันเลยไม่ได้ยินเสียงเกม ทางนี้แหละที่เรามานะครับ เรารู้จนกว่าจะเจอ Ancient City นะครับ เออ เมื่อกี้เหมือนเห็นเพชรแต่มันไม่ใช่เพชรดูก่อน ไอ้จุดที่ผม เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมได้ขุดไอ้ตัวนั้นยังนะครับ ไอ้ชิ้นนี้มันเหมือนเพชรนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เพชร เอ๊ะ ไอ้ที่ผมเห็นว่ามันเป็นเพชรนะครับ และนี่คลิปล่าสุดนะครับ เออผมจะหลงทางอีกไหมครับเนี่ย ผมรู้สึกไม่อยากหลงทางเลยครับ โอ้ผมไม่อยากหลงทางจริงๆนะครับ ขุดยังเอ่ย อ่า ขุดแล้ว โอ้โห เสียงก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิม เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันมีเอฟเฟกต์อ่ะ เฮ้ย มีเอฟเฟกต์อะครับทุกคน เฮ้ยทุกคน ผมเจอ Warden หรอ Warden เกิดแล้วครับ เฮ้ยทุกคน ไม่เอาเลย เฮ้ยไปแล้ว กูไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับ อืม แปลกๆแล้วนะ เฮ้ย เอ้ยเพชร โอ้ย ใช่หรือเปล่าครับมันมันมันใช่ Warden หรือเปล่า เออน่ากลัวว่ะ เออ น่ากลัวว่ะทุกคน
คือคุยไม่ได้ ในโทรศัพท์ไม่ค่อยได้ยิน
โอ้ วันหนึ่ง เราถ่ายคลิปอยู่ เราเลยโทรมาเพราะเรากลัวเราเลยโทรมาไง เราคิดถึงดู
กลัวยันเค พี่หาน้ำเดือดยัง
เมื่อ <laughs> เมื่อกี้เหมือนเราเจอ Warden ครับแต่เราไม่เห็นตัวครับมันโผล่มาแค่ เออเอฟเฟกต์นะครับ น่ากลัวชิบหายเลยครับทุกคนเฮ้ยพูดคำหยาบไม่ได้นะครับ ไปนรกกันครับทุกคน โอ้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 ทุกคนครับ กลับมาแล้วนะครับกับสำหรับนรกโอ้ย โอ้โอ้โอ้โห มาปุ๊บก็ต้อนรับอย่างนี้เลยครับสำหรับพวกหมูนะครับ หมูเวนตะไรนะครับผมกึบ กึบอ๋อ เออโอ้ ยิงแล้วก็ยิง มีไหม หมดแล้วนะ น่ากลัวมากเลยครับโอ้ ยังที่ยังขนลุกเลยครับเสียงดังมากน่ากลัวมากๆ โอ้ยโอ้โหอะไรตีวะเนี่ย โอ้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 ขวดโอ้ฮึบอ้อ ระยะไกลยิงโดนไหมไม่โดน โอ้โหท่าวิ่ง โอ้ยแต่เมื่อกี้นะครับทุกคนยังขนลุกไม่หายเลยนะครับ โอ้ย โอ้ยเมื่อยทุกคนครับปวดหลังมากเลยครับ เออ ทุกคนครับเมื่อกี้ ประสบการณ์ขนหัวลุกจากเกม Minecraft นะครับ เออถ้าแค่นี้ยังกลัวแล้วจะเอาอะไรไปเล่นมอดผีวะโอ้โหตายแล้วชีวิตกู ชีวิต อ้าว ได้ได้เข้ามา เพียบ ทุกคนครับนี่ก็สมควรที่จะปิดคลิปแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วปวดหลัง อ้อ โอ้ปวดหลังมากเลยอ่ะ หวังว่าจะได้ยินเสียงนะครับไม่ได้เปิดกล้องนะครับผมเอ๊ะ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 